แล้วเมื่อกี้เราก็ไปเจอกบภูเขาตัวใหญ่มากเลย ตัวประมาณนี้เลย นั่งอยู่บนตลิ่ง
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Rungrang เช่นเคยนะสำหรับวันนี้เราก็จะมา ปักเบ็ดกันนะทุกคน อันนี้คือเราเตรียมเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณ 9 คันด้วยกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อ แล้วพอแสงเริ่มน้อยกว่านี้สักหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะไปปักตามในคลองกันนะสำหรับคลิปนี้เราก็มา ปักเบ็ดในคลองเล็กๆนี่แหละ แล้วเราก็ระหว่างรอเบ็ดก็จะมาทำอะไรบริเวณนี้รอปลาติดนะ แล้วก็เราก็จะไปกู้เบ็ดกันนะ ดูว่ามันจะติดปลาหรือเปล่านะ ช่วงกลางคืนน่ะจะมีคนมาส่องกบด้วยนะ ตอนนี้ เมื่อกี้ถ่ายไปตั้งเยอะ ไม่ได้เปิด ไมค์นะ ผิดพลาดมหันต์ ตอนนี้เราก็เกี่ยว ไส้เดือนรอเวลา ให้มันแสงมันน้อยกว่านี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินปักกันตามในวังนะ ระหว่างที่เรากลับมารอที่ที่พักเราก็จะ อาจจะต้มมาม่ากินหรือไม่ก็ ต้มน้ำสมุนไพรนะ เราได้นำมาม่ามาห่อหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะติดปลาหรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำน้อยในคลองน้ำน้อยน้ำเริ่มแห้งปลาก็อาจจะไม่มีก็ได้นะ เราก็เลยเตรียม อาหารมา หน่อยนึง ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะ จากที่เคยร้อนๆเนี่ย ก็หนาวเลย ทำให้ เป็นหวัดเป็นอะไรได้ง่ายนะ ตอนนี้เราก็ ใส่ไส้เดือนที่คันเบ็ดเสร็จแล้วนะทุกคน รอแค่เวลา ให้มันมืดกว่านี้สักหน่อยเราก็ไปปักกันได้แล้วนะ ตอนนี้ ตรงนี้ก็แสงเริ่มน้อยเต็มทีนะ สำหรับในกล้องก็จะ ไม่ค่อยเห็น เท่าไหร่ เรายังไม่ได้เปิดไฟนะ เราก็เตรียมไฟฉายมา นี่ ไฟฉายของเรานะ นี่ <laughs> สำหรับส่องปลานะ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์อีกอันนะ บรรยากาศในตอนเย็นก็จะ ประมาณนี้นะทุกคนเสียงหรีดริ่ง แล้วก็ พอดึกอีกสักหน่อยก็จะเป็นเสียงนกเค้าแมวนะ แล้วก็เสียงนก กลางคืนนะ มันก็จะ ให้ความเป็นธรรมชาติ ในตอนกลางคืนที่แตกต่างจากตอนกลางวัน ให้อารมณ์ที่ต่างกันออกไปนะทุกคน ก็รู้สึกว่ามันจะเงียบสงบมากกว่าตอนกลางวันนะ เราจะ ต้มน้ำไว้ก่อนนะ แล้วก็ จะไป ปักเบ็ดแล้วนะทุกคน พอดีกลับมาน้ำก็เดือดนะ ต้มน้ำในหม้อสนามนะทุกคน ไฟกำลังลุกดี เราก็ไปปักเบ็ดครบ10คันแล้วนะทุกคน รอแค่ เวลา ไปดูนะว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะ ประมาณ20-30นาที หรือว่าถ้านานกว่านี้ก็ได้นะ ประมาณชั่วโมงอะไรก็ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า มันจะติดปลาหรือเปล่านะ ก่อน ระหว่างรอเราก็ ต้มมาม่านะทุกคน สักพักหิวนะทุกคน ร้อนมากเลย มืดสนิทแล้วนะทุกคน เราก็ต้มมาม่าแล้วนะ แล้วก็จะกินมาม่าระหว่างรอไป ติดเบ็ดนะทุกคน ตอนนี้ก็ฟังบรรยากาศ ในตอนกลางคืนนะ ควันมันพัดเข้าเต็นท์นะ ร้อนด้วยนะทุกคน โอ้โห
เป็นไงบ้างทุกคน ธรรมชาติกลางคืนเนาะ มันจะแตกต่างกับกลางวันมาก เพราะว่ามันจะเงียบกว่านะ มีความเงียบกว่า แล้วก็ เสียงสัตว์ต่างๆ ก็จะแตกต่างจากกลางวันนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกบด้วยนะทุกคน กบตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราอาจจะไปส่องดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณไม่ถึง 20 นาทีเลยนะ หลังจากที่เราไปปักเบ็ดไว้นะ อีกสักแป๊บนึงเรานั่งฟังเสียงธรรมชาติเงียบๆ เดี๋ยวจะปิดไฟดูนะว่า มันจะมีนกร้องให้คนได้ฟังหรือเปล่านะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสักพักเราค่อยไปกู้เบ็ดกันนะ ทุกคน อันนี้คือกบภูเขานะที่เราได้ยินเสียงร้องตอนที่แคมป์ ตัวใหญ่มากเลย ดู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  โอ้โห เสียงมันร้องดัง งงงงงง
ตอนนี้เราก็ไปกู้เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน 10 คันนะ อันนี้ 10 คันไม่ติดสักคัน เหยื่อก็หมด กุ้งกินเหยื่อหมดนะ ปลาไม่มีปลาใหญ่เลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อใช่ไหม มันเป็นไปแล้วนะว่ามันไม่มีปลาเลย แล้วเมื่อกี้เราก็ไปเจอกบภูเขาตัวใหญ่มากเลย ตัวประมาณนี้เลย นั่งอยู่บนตลิ่ง ถ้าคนส่องกบมาเห็น ถ้าน่าจะมันเอามันไม่ได้ ส่องหรือว่าจับมันไม่ได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วก็น่าจะอยู่มานานแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ได้ปลาอีกแล้วนะทุกคน สองครั้งแล้วนะที่เราไม่ได้ปลา คราวที่แล้วตกปลาก็ไม่ได้ปลา ครั้งนี้อุตส่าห์แบบคาดหวังว่าเราจะได้ปลาสักตัวสองตัวยังไม่ได้เลยนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้มาชมบรรยากาศในตอนกลางคืน ได้ทำนู่นทำนี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะ แล้วก็สัมผัสเวลายามค่ำคืนในชนบทนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ มาพักที่แคมป์แล้วก็ปักเบ็ดไม่ได้ปลา ก็ทำอะไรกินนิดหน่อยนะ ฟังบรรยากาศธรรมชาติในตอนกลางคืน ก็ประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ rungrang ด้วยนะ เป็นการสนับสนุนที่ดีเลยนะ แค่กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้กันนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ติดตามกันด้วยว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน